สวัสดีครับผมเพียว zbD นะ เปิดคลิปแปลกๆหน่อยทำไมต้องเปิดมืดขนาดนี้เพราะว่าเรา ออกกำลังกายตอนกลางคืนไงชอบมีคนบอกว่าเราไม่ออกกำลังกายเราออกกำลังกายแล้ว
เพิ่งนัดกันมา
โคตรเหี้ยเลย
คือไม่มีคนเห็นไง
โคตรเหี้ย
ใช่ไหม
เพิ่งนัดกันมา
เอออยู่ไอ้นี่นี่
ไม่
นี่
ไม่เกี่ยวกับกูเลยมึง
นี่ฮะ
มึงตัวดีไอ้สัส
ทำไม
มึงหายกูก็มากันตลอด
เอ้ากูเล่นอย่างอื่นไม่ได้หมายความว่ากูไม่เล่นไงแต่วันนี้ว่างเออ
ไถ่สเก็ตมึงเหรอ
คือเพิ่งเลิกงานเอ้ยถ่ายสเก็ตพักก่อนให้แขนมันดีขึ้นก่อนคือเพิ่งเลิกงานก็เลยแบบอ้ามีเวลาว่ายน้ำกับเอมหน่อยแล้วก็นี่ฮะคนดีคนเดิม นี่ฮะใครเอ่ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมากับ มิสเตอร์เอ็มแล้วก็พี่เพียว zbD ที่เพิ่งมาเมื่อกี้เขามากันเป็นชั่วโมงอะ
ก็ใช่ไงก็กูเพิ่งว่างไง
ไม่มาพรุ่งนี้ไปเลย
เออ เอามาเล่นเนี่ยคือปกติจะมีน้องอีกคนนึงแต่วันนี้น้องติดงานนะเราก็มาแค่นี้แล้วก็แบงค์กลับไปแล้วเออเพราะเราไม่ได้แจ้งแบงค์ไว้
พี่แบงค์บอกว่าพี่เพียวไม่มาพี่เพียวบอกว่าพี่แบงค์เอ้ยพี่พี่แบงค์ถามพี่เพียวแล้วบอกว่าพี่เพียวไม่มาเขาก็เลยบิดเขาเลยบอกว่าอ้าวพี่เพียวมาเหรอเห็นพี่เพียวบอกไม่มา
กูไม่ได้บอกว่าแบงค์ไม่มา ที่แบงค์มันชอบคิดเองเออเองอ่ะวันนี้เราก็ไม่มีอะไรก็แค่มา สระว่ายน้ำออกกำลังกายเล่นน้ำกับเพื่อนกับอะไรบ้างเนาะการออกกำลังกายมีหลายอย่างนะคือปกติก็เล่นน้ำมาแหละแต่เล่นน้ำในสระในสวนอะไรอย่างงี้มันก็ได้แค่นั้นไงอันนี้แบบเออมีเพื่อนเป็นสระของหมู่บ้านเพื่อนก็มาเล่นโอเค เอามาดู ไม่ชิวๆจากเดิมเนี่ยเคยออกกำลังกายมาช่วงหนึ่งแล้ว คุณหายไปไหนมาช่วงหนึ่งครับที่ปกติไม่ค่อยลง story
กูก็ทำงานดิสัส
เอ้าแล้วตัวนี้ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ทำ
แล้วไม่ลง story อ่ะเราไปว่ายน้ำได้
แต่ตอนนี้อยู่ตัวแล้วไง
เยสอยู่ตัว
ไม่ทำงานแล้วเอาอะไร
ทำไมไม่ทำงานแล้ว
ใช่ ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
มึงให้กูหายใจก่อนนะแม่ไอสัตว์
เฮ้ยแล้วธุรกิจแมวไปถึงไหนแล้วฮะ
กินแมว ตอนนี้แมวโตแล้ว
แมวโตแล้ว
เออไม่มีตังค์จะเลี้ยงแมวแล้วไอ้เหี้ย มึงจะจ่อหน้าทำไมเนี่ย
เอากล้องกูมันวายมันเห็นชัด
นั่นกูเหนื่อย
ว่ายไปนานเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบรอบแล้วไอ้สัตว์มึงกับกูจะมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็น เห็น เห็นลง story แบบภูมิใจนำเสนอว่ายทีละชั่วโมงเอ้ยกิโลนึงกิโลนึงจริงๆนะทำเป็นเหนื่อยนะจริงๆไม่ได้เหนื่อยไอ้ว่ายแค่เนี้ยถ้าคนว่ายน้ำเป็นจะไม่เหนื่อยเว้ย
ไปดิ ไปดิ
ถ้าคนเอาแข่งกับกูปะล่ะ
เอาคุณนำอะไรยี่สิบรอบไปตามไป
เฮ้ยเฮียนับหนึ่งไหมดิ ศูนย์ดิ
อะไรไป
อืม
กล้องก็ลงน้ำไม่ได้ไปเอ้ย
ชอบชอบว่ายน้ำเหมือนกันเพราะการออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำเนี่ยมันใช้ร่างกายทุกส่วนมันมีแรงหนืดแรงต้านพอๆกับแบบยกเหล็กมั้งหรือเปล่าวะ แต่ไม่รู้เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเครื่อง machine ทั้งทั้งที่มีเพื่อนหลายคนที่เป็นนักเพาะกายหรือว่ารู้จักหลายคนที่เป็นนักเพาะกายนักสร้างกล้ามนักกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำให้เล่นเครื่อง machine เพราะว่าหนึ่งมัน ถูกสรีระฟิสิกส์กายภาพอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะประมาณนั้นน่ะแบบภาษาภาษาออกกำลังกายเขาเรียกว่าถูกฟอร์มเออเพราะว่าการยกเหล็กแม่งต้องแบบองศานี้อะไรเงี้ยแล้วมันจะได้ส่วนนี้ไปพอดีเป๊ะๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าออกกำลังกายว่ายน้ำมันคือมันอิสระเราชอบเราไม่ชอบอ่า machine หรือว่าอะไรอย่างงี้ยิมไม่ค่อยเข้าฮะส่วนมากไปที่สวนสาธารณะอย่างเดียวไปเดินเล่นวิ่งสวนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นคลิปที่ตีแบตลงไปวันนี้คลิปน่าจะง่ายๆสบายๆมาอัปเดตชีวิตเพื่อนฝูงตอนนี้เกตกับเอ็มออกจากออฟฟิศไปแล้วสองคนลาออกไปแล้วเอ็มก็ไปเปิดธุรกิจขายมงขายหมูเลี้ยงมงเลี้ยงแมวไปส่วนเกตก็ไปเป็นทำธุรกิจสานต่อที่บ้านหลายๆคนจะเห็นเกตในคลิปน้อยมากเพราะว่าเกตจะเป็นทีมพ็อปเบื้องหลังนะตอนนี้ไปเป็นแบบ ซี อี โอ ใหญ่แล้วแล้วดูไอ้เหี้ยนี่ ว่ายตามเราว่ายตามฮะ กี่รอบแล้วไหนดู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 ดิ แล้วเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอ้เลิกใช้เหรอนาฬิกาเนี้ย มันมืดตึ๊บเลยมึงดูนี่เสี่ยวมี่ เห็นชัดเจนเนี่ย
มันกดข้างๆอีก
เฮ้ยว่ายมาครึ่งชั่วโมงแล้วว่ะยี่สิบเอ็ดรอบแล้วเฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไงว่ามึงว่ายครบรอบเนี่ย ไม่ทันคุยกับกูเลยไปแล้วเอาตรงๆคลิปนี้เกิดขึ้นเพราะว่า <laughs> ขอโทษไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วเพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปแบบที่ต้องใช้เวลาตัดหน่อยอันนี้แบบเอามาลงให้ดูเล่นๆขำๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเล่นน้ำคุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรนาฬิกา Apple น่ะมันรู้ได้ไงว่ามึงว่ายกี่รอบกี่รอบมันจับเซ็นเซอร์เสาไอ้สระขอบสระอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ ก็ครั้งแรกที่กูลงสระใช่ไหม
อ่า
กูก็เดินจากขอบไปถึงขอบ
อ่าฮะ
แล้วก็วัดระยะมันเท่าไหร่
อืม
กูแค่ตั้งรอบว่าสระนี้มันสามสิบเมตร
อ๋อ
ใช่
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเดินจากขอบไปขอบมันสามสิบเมตร
ก็กูเดินไปสามสี่สี่รอบก็กูเดินไปเดินมา
วัดวัดจากวัดจากนาฬิกา
ใช่ ว่าจากนาฬิกาว่าเดินไปว่าเดินไปกี่เมตรไง
อ๋อ
แล้วก็ว่ายแล้วก็ว่ายไปกี่เมตร
อ่าความไฮเทคเย่เทคโนโลยี
มันก็ไม่ได้ไฮเทคเหี้ยอะไรหรอกไอสัตว์มันก็เดินจับของมันปกติเนี่ย
เย่เทคโนโลยีทำเป็นหอบ
อีกสิบนาทีขึ้น
แล้วก็ไปไหน
ไม่รู้อะตอนแรกว่าจะไปไดกอล์ฟกับไอ้เกตนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันกีฬาผู้บริหารเขาเล่นกันนี่หว่า
อืมอยู่ผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออนู่น
นี่พรุ่งนี้กูไปออก
ตั้งแต่มายังไม่ลงน้ำเลย <laughs> ตัวแห้งประชุมยังไม่เสร็จเลย
เออ สาเหตุที่กูต้องไปไดกอล์ฟกับไอ้เกตเพราะว่า <laughs> พรุ่งนี้กูไปออกรอบ
ทำไม เฮ้ยขายงานเหรอ
แต่กูยังตี ไม่ไปตีเล่นกันเฉยๆ
กระชับมิตร
เออ
กระชับมิตร
ก็ผู้ใหญ่เขาชวนแล้วก็ไปไง
อ๋อแล้วเขารู้จักมึงได้ไง
รู้จักผ่านงานรู้จักผ่านรู้จักผ่านมาเฟียคนหนึ่ง
อ่า
แถวพัทยา
เขาทำร้านเนื้ออยู่จูบิลี่
เจ๊งไหมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โลนินโลนินไปกินได้พัทยาโลนินใช่ไหมอร่อยนะเนื้อเขาเกรดดีพรีเมียมเพราะว่า
เออ ไอ้สัตว์ร้านเขาร้านอาหารญี่ปุ่นเหี้ยเขาเปลี่ยนอะไรไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมันมีเนื้อ
เออมันมี
มันมีเนื้ออยู่
เหี้ยเดิมมีอยู่กระจกกระจัก
เออก็กูชอบกินเนื้อไงเนื้อเกรดดีพรีเมียมเออแล้วก็มีซูชงซูชิ
เออ นั่นแหละวันไหนอยากกินอาหารดีกูโทรหาเขา
อ่ะ อาหารทะเลก็มี
กูโทรอยู่สองคนอะพี่ยงกับพี่เกด
พี่ยง โทรไปพี่ยงกับพี่เกตฮัลโหลพี่วันนี้หิวฮัลโหลพี่วันนี้หิว
ไอสัตว์ล่าล่าสุดที่เฮียยงจะเอา บี เอ็ม ให้กูขับแล้ว
ทำไมวะ
บอกว่าเปลืองเปลืองชาร์จไฟไอ้เฮียชาร์จเออเปลืองชาร์จไฟ
ขี้เกียจผ่อน ให้มึงผ่อนต่อแล้ว
จะให้กูผ่อนต่อแล้วก็จะสลับกับซีค่ากู กูก็บ้าวะ
เฮ้ยคุ้มไอ้เหี้ยห้าล้านกับล้านห้า
คุ้มเฮียอะไรกูต้องจ่ายต่ออีกสองห้าล้านกว่าไม่ไม่ไม่แกซื้อสด
เอ้าเขาไม่ต้องจ่ายดิ
เออแล้วจะสลับรถกันขับอยู่
อ๋อแต่พี่ยงก็แกก็ต้องจ่ายไง
ฮะ
เพราะมึงผ่อนอยู่
ไม่ไม่กูหมดแล้วรถกูหมดแล้ว
เฮ้ยซื้อสดเหรอ
เออรถกูหมดไปตั้งนานแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลาออกปุ๊บซื้อสดเลยว่ะ
กูหมดไปตั้งนานเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลาออกปุ๊บซื้อเงินสดเลย
มึงก็ไหลไปเรื่อยไอ้เหี้ยแต่เขาหากูรวยอย่างเงี้ย
เอาสรรพากรลงได้นะฮะมิสเตอร์เอ็ม
ลงได้ ลงได้กูจ่ายภาษีตรงคืนกูด้วยไอ้สัตว์
จะคือใจ
กูกูเอาคืนด้วยภาษีกูอะ
ใจเกินด้วยไอ้เหี้ย
เออภาษีกูกูเอาคืนด้วย
เออว่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
ฮะ คลิปปัดบอกเลย มึงมึงไปมึงไปกลับอยู่สายอยู่รอบเดียวโคตรเหี้ยเลย
ไอสัตว์เรา เราก็แค่ก็แค่มาว่ายน้ำอ่ะมึงจะให้ทำเหี้ยอะไรมากกว่าการว่ายน้ำไปมาไปมาวะ
เออ คุณคุณไม่ deep talk กับเนทอะ
ฮะ
คุณไม่ deep talk กับเนทล่าสุด
ไม่ว่างไม่ว่างไง
ล่าสุดนี่มึงมึงลาไปหาพี่ก๊อฟเหรอ
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเขาชวนกูอยู่เนี่ยเขาบอกไปไปกับกูด้วยเดี๋ยวไม่รู้เหี้ยเพียวจะคุยเหี้ยอะไรกูเนี่ย
อ๋อกูทักไปถามเขาเพราะว่าคนไอ้ฟังกูหน่อยไงรายการฟังกูหน่อยมันกำลังมาเออก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวไปคุยกับพี่ก๊อฟเดี๋ยวไปหาพี่ก๊อฟไปหาเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างงี้มั้งดีกว่า
เออไปหาแกดิแกออกงานเป็นไงบ้างออกไปกี่ปีแล้ววะ
เออออกจากกี่
สามสี่ปีแล้วมั้ง
ห้าปีได้มั้ง
นานอยู่อะ
เออเดี๋ยวเราไปถามอัปเดตชีวิตเขาว่าห้าปีที่ออกจากงานไปอ่ะเขาเป็นอะไรยังไงบ้าง นะมีลูกกี่คนแล้วไอ้แก๊ปมีน้องหรือยัง
แกยังมีน้องแต่ไอ้แกแม่งโตแล้ว
เออไอ้แก๊ปแก๊ปโตแล้วเหลือไอ้ก๊อฟเนี่ย
เอ้ยได้เจอแกครั้งล่าสุดไอ้หัวงอกขึ้นเยอะเลย
งานบอลนะ
เออนานแล้ว
ดอทบอลกูไม่กู
ไม่ดอนบอลเฮียอะไรกูไม่ได้ไป
กูเจอล่าสุดคือดอทบอลไงแต่แบบมึงไม่อยู่แล้ว
เออ เออ
ทุกวันนี้มึงเชื่อว่ายังมีคนถามเลยพี่เอ็มออกหรือยังครับ
เดี๋ยวมันก็เลิกทำ
เออก็ถ้าติดตามจริงๆก็น่าจะรู้ข่าวสารเนาะ มันมีมัน
เฮ้ยล่าสุดกูเห็นทำเพลงไอ้เพลงไอ้บอลกูว่าเพี้ยวนะแต่แต่เขาไม่จูนให้เลยโอ้เขาไม่เขาไม่ใส่ออโต้ชงออโต้จูนที่อะไรรีวง
เออ เทป่ะ
reverb ให้บอลเลย
ไม่เสียบอลมันเคลียร์อยู่แล้วไงมันตรงคีย์อยู่แล้วไง
ก็ใช่แต่ที่จริงอะน่าจะใส่ไหมเฮียไปเป็นสจกันเนอร์หน่อยเฮียดนตรีมาก็สจแล้วไอ้เฮีย
ไอ้สอจอไปตีไงสอสอวอชัปปี้นี่เดี๋ยวโฟกัสปากด้วยสอวอชัปปี้นี่ขายขายเจาะเหล็กไง เห็นไหมขายเจาะสวัสดีครับผมลูกพี่ป้านาอาสวชัปปี้แปดแปดแปด เห็นในเต็ม TikTok เลยเนี่ยชัปปี้แปดแปดแปด
เดี๋ยวเปิดเขาไม่เปิดจริงด้วย
ไอ้ฮาเลยนะไอ้สัตว์ไปเปิดเว็บจริงๆฮาเลยนะ
กูไม่ กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวนะไม่ต้องตาม กูกูไม่มีส่วนร่วมส่วนเห็น
ไอ้เหี้ยหน้ามึงอยู่ในคลิปอยู่แล้วไอ้สัตว์
กูกูไม่เกี่ยวไอ้คลิปนี้ไม่มีกู
เออปกติจะมีบิ๊กมาด้วยใช่ไหมเล่นน้ำ
เออติดจอดออยู่
เออวันนี้บิ๊กติดจอดอจะดูอิด
ดำพี่
เจดำบิ๊กบิ๊กอยู่อะทำงานกับเจดำนะเป็นช่องฟุตบอลดูบอลบิ๊กคือ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปติดตามเขาไอ้เหี้ยช่องเจดำคนดูเยอะมาติดตามกู
มันไปติดตามช่องไอ้บิ๊กดิช่องไอ้บิ๊กไงบิ๊ก
ไอ้เหี้ยช่องที่มีช่องช่องเด็กอย่างไรไอ้สัตว์สปอนเซอร์เขานะมึง
เออไอช่องเนี่ยไอ
ซูซูกินะไอ้สัตว์ เฮ้ย เชี่ยงไปเรื่อยไอ้สัตว์ไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้บิ๊กเดี๋ยวเหี้ยบิ๊กตัดออกกันเด้อ
<laughs> อ๋อวีรวิทย์บิ๊กอะเออ เซนเซอร์เซนเซอร์ตึ๊ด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 อ่ะเดไปก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเล่นน้ำต่ออีกสักสองสามรอบก็ขึ้นกลับบ้านแล้วคือเรามาช้าไงเพิ่งเลิกงาน
เรื่องงานเหี้ย
ไม่ใช่เพิ่งเลิกงานเลิกงานแล้วแต่งานเพิ่งเสร็จ
มึงไม่บอกความจริงก็ไปไอ้เหี้ยตีหนึ่งมียังทักมาหากูอยู่
ไอ้เหี้ยก็ ก็เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานทาสียันตีหนึ่งเพราะแม่งต้องไอ
เฮ้ย
มีถ่ายตอนเช้าไง
ไอ้เหี้ยคุณพนักงานดีเด่นว่ะ
เออไอ้เหี้ยโลโลต้องเข้าแล้วต้องมีติดชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบอร์ดไว้บอร์ดติดชื่อ
เดี๋ยวได้บอร์ดติดชื่อเดี๋ยวทำทำดีกว่าใครใครทำงานดีก็เอาชื่อขึ้นบอร์ดอย่างเงี้ย
บอร์ดติดชื่อ เออแบบไม่มาสายเดือนนึงอย่างเงี้ยเอาค่านี่ไป
พนักงานดีเด่น เบี้ยขยันนี่เหรอไอ้สัส
เบี้ยขยันห้าร้อย เบี้ยขยันห้าร้อยทำงานดีเด่นก็เอาไปเบี้ยขยันสอง
อ่ะ โอเคถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ในคลิปมึงไม่มีสาระเลยนะไอ้เหี้ยมาแป๊บแป๊บแป๊บ มาเอาคือมึงมาเอาตัวเลขกูแหละว่ายี่สิบสองรอบอะนะหกร้อยเมตรอะ
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไอ้ควาย
เขาอ่ะมึงอาจจะแชร์สติ๊กเกอร์แชร์ลงอะไรวะ story แล้วก็ Photoshop ไงสัตว์โกหกไงเนี่ยมาดูจริงๆเนี่ยเห็นนะ เนี่ย ยี่สิบสองเมตรจริงๆไอ้ยี่สิบสองรอบจริงๆเนี่ยเออเห็นนะเนี่ย
มันไอ้เหี้ยมันโกงไม่ได้เลยไอ้สัตว์
เอามึงแค่ cap แล้วก็ Photoshop ทำได้คุณเก่งจะตายเรื่องปั้นๆอ่ะ
เอ้ยไอ้ล่าสุดมันมีคอนเสิร์ตนี่มึงไปไหม
อะไรอ่ามาไม่ได้ปิดคลิปเลยเฮีย
ไอ้คอน ไอ้เหี้ยไปเลย ไอ้เหี้ยมึงมึงก็แค่กดคัดไอ้สัตว์แล้วก็คุยทีหลัง
อ่ะ อ่ะคอนเสิร์ตเลย
มันมีคอนเสิร์ตไอ้นี่ไง Rock Mountain ไง
Rock Mountain ปลายปี
เออแต่มันจองตั๋วสิ้นเดือนนี้มั้งสองพันอ่ะ
อ่ากูน่าจะไปสิบเดซิเบลมันเป็นเทศกาลเพลงเศร้า
ฮะ เฮ้ยไอ้เพียวกูเห็นเทศกาลนึงมึงต้องไป
อะไร
ไอ้มันชื่ออะไรวะกูเพิ่งเห็น
จริงๆมันมีเนี่ยช่วงเนี้ย
ที่เชียงรายไอ้นี่
ช่วงนี้มันมีฮาโลวีนเมกะบางนากูโคตรอยากไปเลยกูไม่มีเพื่อนไปสัตว์
โอ้เฮียไม่ไปไปทำเฮียอะไรล่ะ
ผีมันบ้านผีสิงฟรี
คุย บ้านผีสิงงองแงกไอ้เฮีย
มึงเคยไปเล่นยัง
กูยัง
อ่ะไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงงอกแงก
ไม่กูจะบอกว่ามันมีไอ้นี่เทศกาลดนตรีนึงอันนี้เหมาะกับมึงมาก กูเพิ่ง
เลเก้เหรอสี่
อยู่ที่เชียงราย
สี่สองศูนย์
เชียงดาวเชียงดาวไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะแชมแชมโบล่าแชม
ซัมบาลา
เออแชมโบล่าไอ้เหี้ยพี่มึงต้องไปไปกูปะกุมภา
เออ มีบัตรไหม
ไป
กุมภาวันที่เท่าไหร่
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูรู้แค่ว่ามันกุมภา
เพราะว่าเพราะว่ากุมภาสิ้นเดือน
แต่ไอ้เหี้ยไปยังไงกูยังไม่เข้าใจเลยกูดูสภาพแล้วแม่งแบบอยู่ในดอยเลยไอ้เหี้ยดอยเลยใช้คำว่าดอยเลย
รถมงไง
ไม่รู้เหมือนกันวะ
นั่งเครื่องบินแล้วก็ drop ลงมาพอถึงก็กระโดดล่มลงไงเยี่ยมพับจีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันน่าไปมาก
กุมภาต้องดูวันว่ะเพราะว่าสิ้นเดือนกุมภามันมีสิบเดซิเบลงานคอนเสิร์ตที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ
เออเพราะว่ามันมีหลายหลายวงที่กูชอบไปเล่นที่นั่นอย่างคราวที่แล้วสิบเดซิเบลที่ไปครั้งล่าสุดคือ งานอำลาของสวีทเอลโล
เออ
เออเพราะว่าวงสวีทเอลโลเขา
เขาแยกวงแล้ว
แยกไว้แล้วไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวเขากลับมาเขาก็ดังเหมือนวิมไง
อ่า วิมไหน
วิมวงไอ้นี่ไงไฮไง
อ๋อวิมไฮ
ตื้อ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 ตื้ กลับมาไหมดังทุกเพลง
เออ ก็นี่ไงอ่าใครนะล่าสุด
แล้ว
Paper Pen อ่ะ
เพนเอเซนเหรอ
ไม่ใช่
ใครไฮ
ไม่ใช่อีกคนนึง
ใครไอ้เฮียแม่งกูรู้จักอยู่สองคน
คนที่ คนที่แยกออกไปอ่ะเขามาทำเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว
อ๋อตั้งนานแล้วที่เป็นมือกีตาร์ใช่ไหม
มือกีตาร์ก็เพนไงเฮ้ยมือกีตาร์เซน
ไม่ใช่เพ ไม่ใช่เซนมือเบส
เออนั่นอ่ะงั้นมือกีตาร์ก็ได้
เออ
<laughs>
เออแต่แล้วก็มันมันมีไอ้นี่คอนเสิร์ตล่าสุดอะเมื่อวานกูว่าจะไปกูไม่ได้ไปเฮียแม่งมีคนให้บัตรมาแล้วเสือกมาให้ให้กูตอนสองชั่วโมงคอนเสิร์ตจะเริ่ม บัตรของไอ้ปัน
ที่ไหน ปัน พียูเอ็น
ปันอะ
อ่ะนะ
เออปันไอ้อะไรว่าปันหยาบอะแต่มันเหลือแค่ปันแล้วตอนเนี้ย
ปันปันยียี
ไม่ใช่ปันอะ
ปันหยาบ
เออ
ค่ายหยาบคูอะนะไอทีมหยาบคูอะนะ
ไม่ ปันน่ะพี ยู เอ็น น่ะไอ้ปันน่ะมึงรู้จักปันเหรอ
อ่า อ่าทำไม
เออนั่นแหละกูเพิ่งได้บัตรคอนเสิร์ตมาไอ้เฮียแม่งให้กูมาตอนสองชั่วโมงสุดท้าย คุย
ปันปันจัดใหม่ปัน
แล้วคือ ไอ้เฮียกูจะไปยังไงไอ้สัสขับรถไปกูกูก็ไปติดอยู่ข้างหน้าแล้วกว่ากูจะได้เข้าถึงตัวคอนเสิร์ตพอดีไอ้เฮียครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วมั้งไอ้เฮียสองเพลงสุดท้ายกูเข้าถึง
ถ้าหาเพิ่ม ถ้าพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตปีนี้คอนเสิร์ตน่าจะบูมอยู่นะ
บูมเปียโน
ปีนี้คอนเสิร์ตเออเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นปีแห่งงานคอนเสิร์ตเพราะว่ามีงาน
นี่
music festival แบบโผล่ขึ้นเยอะมาก
มันมีนี่ไงเปียโนเน็ตไอของพี่โตเข้ามาไง
อ่า
เออนั่นแหละมีแต่คนจ้องไปดูกันแต่หลายแต่ล่าสุดก็ไปเยอะกันนะมีหลายอย่างเลย
อยากดูนะดูดู
ไอ้ไอ้ไอ้บิ๊กไงมีบัตรมึงไม่บอกนะ
เอาบิ๊ก
ก็เจเจดำก็เป็นเพื่อนซีกับพี่โต
ก็เนี่ยล่าสุดที่กูไปทัวร์นครสวรรค์มาเป็นวันเดียวกับที่ชีแลก ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรก
ชีแหลกยังไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตอีกเหรอ
เออ
หมายถึงคอนเสิร์ตเดียวหรือคอนเสิร์ตเขาเอง
คอนคอนเสิร์ตของเขาเอง
อ๋อ
เออกูชอบนะชีแลก
เออวงเขาสู้ดิ
กูชอบชอบแองจี้ แองจี้น่ารักเก่งด้วย
นี่ไง พี่โน้ตก็เพิ่งมีไอ้นี่ไปเดี่ยว
เดี่ยวเออ
แต่อันนั้นก็ซื้อไม่ทันไอ้ฟินอะซื้อทัน
อ่าไอฟินมา spoil ไหม
ไม่ได้ spoil
หรือว่ารอดูใน Netflix
เราดูใน Netflix กูบอกกูบอกกูกูปิดกันทุกคนที่ spoil
อ่า
เออกูซื้อไม่ทันเฮียบัตรห้าพันนี่เนี่ยล่าสุดกูเพิ่งไปกูจะโดนไอ้เฮียนี่อยู่แล้วแบ็คพิง
อะไรนี่ comeback เหรอหรืออะไร
แบ็คพิงเนี่ยที่มาเล่นที่ราชมังเนี่ยวันที่เท่าไหร่เนี่ยอีกมึงกูคลิปมึงลงนี่น่าจะไอ้นี่แล้วล่ะแบ็คพิง
อนาคตนะอีกอีกอีกหลายเดือนอีกหลายอาทิตย์อยู่
สับ เสาร์ไม่ไม่ไม่ออกมาถึงคลิปมึงใช่ไหม
เออคลิปไม่คลิปกูลงเนี่ย
คลิปมึงลงเนี่ย
อาทิตย์หน้าสองอาทิตย์เนี่ย
อาทิตย์
เดี๋ยวนี้ตัดเร็วเดี๋ยวนี้ลงเร็ว
สัปดาห์หน้าไงแบ็คพิงวันอาทิตย์
อาทิตย์หน้า
สัปดาห์หน้าเนี่ยเอออาทิตย์หน้าที่ถึงยี่สิบเจ็ดมั้งใช่ป่าวะอาทิตย์อะ
วันที่ อ่า ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกูน่าจะ อยู่อุบลไปทัวร์
ออกไปทัวร์อีกเหรอ
เออ
คนเยอะไหมทัวร์
เฮ้ยล้นล้น
ล้นเลยเหรอ
เออเยอะแยะมันก็สนุกดีนะทัวร์เสียดายที่มึงไม่ได้ไปรอบนี้ด้วย
โอ้ไม่กูไม่ไปแล้วกูพอละเฮีย
ทำไมวะ
ไอสัตว์มึงไม่เห็นรอยสักหลังกูเลยเฮียใครเห็นใครก็บ่น
ดูดิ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 
อีเฮียกูยังไม่ได้ไปแก้เลย
อะไรวะ
นี่ไง
นี่เนี่ยต่อต่อต่อ
นี่
ต่อต่อต่อ
เดี๋ยวกูจะไปขีดเหมือนมึงเห็นนารูโตะวะ
เออ
นารูโตะที่ ต้องขีดค่า
อ๋อขีดคาดไว้
เออโอเคปะ
ไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยนะโตนะ
ต่อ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 
เออ
เออ
ดีได้เหี้ยสักตัวแค่นี้
ไอ้สัสเออ
ไอ้เหี้ยสักใหญ่กว่านี้คนสงสัยใหญ่เลยเหี้ยกูแค่งานหยาบเลยไอ้เหี้ยกูทักตอนแรกกูทักไปหาไอ้หมีแล้วกูจะให้กูทักหาไอ้หมี
อ่ะ
หมีพี่อยากสัก
แกะอ่ะแตกสัก
มีมันคำถามแรกเลยสักอะไรพี่บอกแก้งานหน่อยไอ้หมีไอ้หมีพิมพ์มางานอะไรเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็ส่งรูปอีโมจิมาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออ งานอะไร โคตรเหี้ยเลย เออ
เฮ้ย
อ่ะ
ไปแล้วมึงปิดคลิปแล้วบ้างเหี้ยไหลยาวเนี่ย
อ่ะปิดปิดคลิปเดียว
เฮ้ยสิบเก้านาทีแล้วเออนู่นนี่ไงมาแล้วพูดไปหาละ
อ่ะปิดคลิปอ่ะ เฮ้ย เอา
กูเลยจะบอกกูจะขึ้นเลย
โอเคปิดคลิปให้หน่อยครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ปิดคลิปปิดคลิปแล้ว
สวัสดีครับผมเพียว zbd นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไอ้สัตว์
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเค
แล้วคือกูก็หยุดแล้วไง แล้ว
bye bye
แล้วคือ
ว่ายน้ำพี่ว่ายน้ำ
คัด
คือกูแล้วจะขึ้นไง
ขึ้นไรไป
เออกลับแล้ว
พัน พันหนึ่งพันหนึ่ง
bye